พระพุทธชินราชค่ะ กราบพระพุทธชินราช ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากค่ะ สาธุสาธุค่ะ วันนี้ค่ะ เด็กๆลูกๆสามเณร มากราบพระพุทธชินราชค่ะ สวัสดีค่ะขณะนี้ค่ะ อยู่ตรงที่ วัดพระพุทธชินราชพิษณุโลกค่ะ พระอาจารย์กับลูกเณรกำลัง นั่งสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วค่ะ